สวัสดีค่ะทุกคนนะคะต้อนรับเข้าสู่ช่อง cr1854 กันอีกเช่นเคยค่ะ เย้ ก็แบบว่าหายไปนานมากเลยนะคะทุกคน เนื่องจากว่าช่วงนี้มันเป็นช่วง final ค่ะทุกคน ก็คือเราต้องทำงานส่งแล้ว คือเราไม่ค่อยว่างเลยค่ะทุกคน เราก็เลยไม่ได้ทำคลิปเลย คือตอนแรกเราคิดว่าแบบเอ้ย น่าจะเสร็จช่วงประมาณแบบต้นเดือนพฤษภาอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า มันก็เลื่อนมาเรื่อยๆ <laughs> จนมีความแบบจนมาตอนนี้คือน่าจะกลางเดือนแล้วแหละ ก็เลยแบบว่าคืองานก็ยังไม่เสร็จสักทีอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แล้วแบบมีหลายๆอย่างที่จะต้องทำเยอะมากนะคะ นี่คือตอนนี้ก็แบบว่านั่งต่อวงจรอยู่ นั่งทำงานอยู่ค่ะทุกคน ซึ่งที่มาทำคลิปในวันนี้นะคะ เพราะว่าก็กลัวว่าทุกคนจะคิดว่าแบบเอ้ย เราคงไม่ได้แบบทำช่องนี้แล้ว เราก็แบบลาก่อนบ๊ายบายนะพี่อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าคือจะบอกว่าเรายังทำคลิปอยู่นะทุกคน แต่ว่าแค่ไม่ใช่ช่วงนี้ เพราะว่าช่วงเนี้ยคืองานเยอะมากอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าแบบ ก็คือแบบผิดแผนไปหมดเลยอะทุกคนเนาะ ซึ่ง topic หลักในวันนี้ก็ไม่ใช่แค่เรื่องเขาเรียกอะไรนะ ไม่ใช่แค่เรื่องว่าเราหายไปไหนนะคะ ก็จะมีอีกเรื่องนึงนั่นก็คือเรื่องของ ขอโทษนะคะ ช่วงนี้ไม่ค่อยสบาย ก็คือเหมือนแบบว่ามันจะมีเรื่อง ของเด็ก 66 ข้อสอบของเด็ก 66 ปีนี้ ป่าวะ ใช่ น่าจะปีนี้แหละ ก็คือน่าจะสอบตอนประมาณช่วง ที่สอบช่วงประมาณ TCAS ช่วง รู้สึกจะเดือนธันวาใช่ไหมคะ ซึ่งก็ โอเค เสียงนาฬิกาค่ะทุกคน ซึ่งก็น้องๆเด็ก 66 นะคะ ก็ปีนี้ก็คงรู้แล้วเนาะว่ามีการเปลี่ยนแปลงข้อสอบเกิดขึ้น นะคะ ซึ่ง ก็นั่นแหละก็เขาก็น่าจะรู้กันทั้งประเทศแล้วล่ะ <laughs> เราก็เพิ่งมาทำเนี่ย เพราะว่าไม่ว่างทำคลิป ซึ่ง ก็ นั่นแหละค่ะทุกคนก็มีการเปลี่ยนแปลงข้อสอบ แล้วก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงวิธีการสอบ เห็นรู้สึกว่าจะมีการสอบแบบใช้คอมพิวเตอร์มาด้วยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง ก็น้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากรู้นะคะ ว่าแบบแต่ละวิชาเปลี่ยนอะไรยังไงบ้างก็แนะนำว่าไปดูที่ เพจของ เด็กดีนะคะ เขาก็มีแบบอัปเดตข่าวตลอดแหละ แต่ว่าที่เราจะมาพูดในวันนี้นั่นก็คือเป็นของ PAT6 ก็คือ ชาวเราเอ้ย <laughs> ไม่ใช่ ชาวเราก็คือชาวศิลป์ของพวกเรานั่นเองเนาะ ก็คือชาวศิลป์อะไรวะ นั่นแหละก็คือเด็ก art เด็ก art ทั้งหลายนะคะ ก็คือกลุ่มพวกเราเนี่ยแหละว่าแบบเอ้ยเราจะต้อง มันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างใช่ไหมคะ ก็คือสำหรับน้องๆปี 66 ที่อยากจะเข้าคณะพวกศิลปกรรมหรือดนตรีหรืออะไรก็ตามนะคะ ที่เป็นเกี่ยวข้องเกี่ยวกับศิลปะเนี่ย แล้วต้องใช้ข้อสอบพวก ข้อสอบความถนัดทางด้านศิลปกรรมเนี่ย ก็คือตอนนี้เขาเปลี่ยนแล้วนะคะทุกคนจาก ปีก่อนก็คือปีเด็ก 65 เนี่ย เป็นจากที่เป็น PAT 6นะคะ ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นข้อสอบเป็นชื่อว่า Tpat2 แล้วนะคะ ก็คือชื่อความถนัดทางด้านศิลปกรรมเหมือนเดิม แต่ว่าแค่เปลี่ยนรหัสชื่อข้อสอบเฉยๆนะคะ จาก PAT 6กลายเป็น Tpat2 นะคะทุกคนก็เพราะฉะนั้นก็คือเวลาน้องๆสมัครสอบเนี่ยก็คืออย่าสมัครผิดนะคะ ก็คือมันไม่เหมือนปีที่แล้วแล้วนะ โอ้ยรู้สึกมีตัวอะไรบินก็ไม่รู้นั่นแหละนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นก็ไปเตรียมตัวให้ดีนะคะ ประมาณนี้แล้วก็ นั่นแหละแล้วคือเดี๋ยวเราก็ทำคลิปเหมือนเดิมซึ่งอ๋อแล้วก็เราคิดว่าน้องๆก็จะมีน้องๆบางคนที่ถามว่าแบบว่าเอ้ยแล้วพี่แล้วคือชื่อเดี๋ยวนะคือแบบเขาเปลี่ยนชื่อ วิชาสอบใช่ไหมแล้วไอเนื้อหาที่จะสอบมันจะเปลี่ยนไหมมันจะเปลี่ยนแนวไหมอะไรเงี้ย คือเราคิดว่า สำหรับเราอะเราคิดว่าไม่น่าจะเปลี่ยนอะไรมากเราว่าข้อสอบเนื้อหาน่าจะเหมือนเดิมเพราะว่าถ้าที่ดูมาก็คือก็เขาก็แบ่งเป็น3 part เหมือนเดิมก็คือมันมี part แบบ ดนตรี part ศิลปะใช่ไหมแล้วก็ part นาฏศิลป์เหมือนเดิมนะคะ3 part แต่ว่าไม่แน่ใจว่า มันจะแบบ เขาเรียกอะไรนะคือเขาจะแบ่งเท่าๆกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยในแต่ละ part อะเพราะว่า เหมือนปีก่อนๆแบบปี64ปี65อะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีการแบบสุ่ม random ว่าแบบเอ้ยแบบปีไหนจะมีออกอะไรเยอะกว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าเราไม่แน่ใจว่าปีเนี้ยเขาจะแบ่งเป็นเท่าๆกันเลยหรือเปล่าแบบ อย่างละเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยให้มันเท่าๆกันออกเท่าๆกันอะไรเงี้ยหรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจ ก็เลย นั่นแหละประมาณนี้ค่ะทุกคนก็ อยากให้น้องๆไปเตรียมตัวสอบนะคะเพราะว่ารู้สึกว่ามันจะสอบ ช่วงเดือนธันวาก็คือปลายปี นะคะก็นั่นแหละแต่ว่าเดี๋ยวเราก็ทำคลิปให้เหมือนเดิมค่ะทุกคนก็คลิปที่เราจะทำหลังจากที่เราทำงาน final เสร็จอะไรพวกนี้เสร็จเนาะก็คือจะทำเป็นเกี่ยวกับข้อสอบ เกี่ยวกับเนื้อหาที่เคยออกสอบในปี 65 นะคะซึ่งเดี๋ยวเราไปลองหาข้อมูลก่อนคือจริงๆก็เตรียมข้อมูลไว้แล้วแหละแต่ยังไม่ได้ถ่ายเพราะว่ายังไม่มีเวลาทำเลยเพราะว่านั่งทำงานเนี่ยนั่งทำโปรเจกต์จบปีหนึ่ง อยู่เนี่ยแบบว่างานมหาศาลนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นก็ช่วงนี้อยากให้น้องๆไปเก็บอ่านพวกประวัติศาสตร์ศิลป์อะไรพวกนี้ก่อนนะคะก่อนที่จะมาดูคลิปเรานะซึ่งก็นั่นแหละค่ะทุกคนก็ นั่นแหละ ซึ่ง ท้ายคลิปท้ายวันนี้นะท้ายคลิปเนี้ยช่วงนี้ก็จะพูดแบบไม่รู้เรื่องนิดนึงก็ขอโทษนะก็คือแบบท้ายคลิปนี้ก็คืออยากจะบอกว่าถ้าน้องๆอยากให้เราทำคลิปแนวไหนอยากให้เสริมตรงไหนเพิ่มอ่ะสามารถบอกได้เลยนะคะ เราอ่านทุกคอมเมนต์นะ บอกไว้ก่อนเราอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็จะพยายามแบบปรับให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้คือถ้าเราทำได้เราก็จะทำแต่ถ้าทำไม่ได้เราก็จะพยายามทำให้ได้แล้วกันนะ เพราะฉะนั้นก็ ช่วงนี้ก็อย่างที่บอกก็คือให้ไปเตรียมตัวมาก่อนเตรียมความพร้อมตัวเองมาก่อนว่าแบบ เราแนะนำนะช่วงเนี้ยให้อ่านพวก ประวัติศาสตร์ศิลป์อะให้ครบทุกยุคทุกสมัยอะให้ครบเอาให้แม่นเลยแล้วก็พวกทฤษฎีศิลป์อะไรเงี้ยทฤษฎีศิลป์พวกศิลป์ในของศิลปะก็คือ ก็ให้ไปแบบ เน้นทำความเข้าใจเอาเราคิดว่าอย่างนั้นนะแต่ว่าช่วงนี้ให้อ่านพวกประวัติศาสตร์ศิลป์ก่อนทั้งศิลป์ศิลปะทั้งศิลป์ดนตรีทั้ง การแสดงเลยนะที่มันเป็นยุคแต่ละยุคแต่ละสมัยอ่ะไปอ่านซะเพราะว่าเราคิดว่าไอ้พวกเนี้ยเนื้อหาค่อนข้างเยอะแล้วก็ค่อนข้างที่จะจำยาก <laughs> เพราะว่ามันมีศัพท์ของมันเนาะก็เพราะฉะนั้นก็ให้ไปลองอ่านดูนะคะให้ไปเตรียมอ่านไอ้พวกนี้ก่อนไอ้พวกประวัติศาสตร์ศิลป์เนี่ยแล้วไอ้พวกที่มันเป็นทฤษฎีหรือเป็นพวกจบประยุกต์อ่ะค่อยมาทำความเข้าใจทีหลังน่าจะดีกว่า เนาะก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับน้องๆปีนี้ปี66แต่ว่าใช่แล้วก็น้องๆปี65เราไม่แน่ใจว่าตอนนี้เขา อะไรนะ เขาอัปเดตหรือยังเขาประกาศหรือยังเราไม่แน่ใจอ่ะเอ๊ะแต่ว่าน่าจะประกาศแล้วมั้งน่าจะยัง ไม่รู้ เราไม่แน่ใจไม่ได้ตามข่าวเลยนะคะถ้าน้องๆคนไหนที่ดูคลิปนี้หรือว่าแบบติดตามช่องอยู่เนี่ยถ้าเป็นเด็ก65เนี่ยได้ที่ไหนอะไรยังไงอัปเดตกันด้วยนะคะเขียนคอมเมนต์มาก็ได้หรือว่าจะทักใน IG มาก็ได้มาคุยเล่นอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเป็นไงบ้างอะไรอย่างงี้เพราะนี่คือ แบบไม่ได้ทำคลิปเลยก็เลยไม่รู้ว่าน้องๆที่ไปสอบไปได้คะแนนอะไรยังไงบ้างโอเคหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะก็แบบอยากให้น้องๆมาอัปเดตเนาะนิดนึงเพื่อที่เราจะได้ไปพัฒนาช่องเราต่อไปเพื่อที่จะทำได้ตรงจุดมากขึ้นเนาะก็ประมาณนี้ค่ะทุกคนก็สำหรับวันนี้ ประมาณนี้ก็ไม่มีอะไรแหละนะคะเราขอตัวไปนั่งทำ Final Project ของเราก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะทุกคนแล้วอย่าลืมมาอัปเดตกันด้วยนะบ๊ายบาย
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ช่อง cr1854 art กันด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งล่ะ กริ๊งกริ๊งไม่งั้นเดี๋ยวจะพลาดคลิปใหม่ๆเอาได้นะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
In love.